ละครต่อจากนี้ไปนะจะเป็นละครเกี่ยวกับเรื่องราวของ
เกี่ยวกับ
หนังครับโรงหนังโรงภาพยนตร์
อ๋อ
และเรื่องราวของภาพยนตร์
ที่ดังๆหรือเปล่า
ดังๆเลยทีเดียวและไปพัวพันกับเจ้าพ่อ
อ่า วู
เริ่มงงยัง
งง
และมีหักหลังกันด้วยเพราะนะครับอ้าวมา M:I:3 ควบกับงูเก็งกอง
สวัสดีทุกท่านนะคะที่อยู่หน้าโรงภาพยนตร์นะคะขณะนี้ M:I:3 ใกล้จะฉายแล้วค่ะ
งูเกงกองค่ะ งูเกงกองของเราตัวใหญ่ใหญ่เท่านี้ค่ะ ใหญ่มาก ใหญ่จริงๆเลยค่ะ
ทอมครูซของเราตัวใหญ่กว่าค่ะ
หัวเขาอยู่บนหัวเขาโอ้มีงูเยอะๆๆสี่ห้าตัวเลยค่ะ
ใหญ่กว่ามากเลยนะคะภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ทอมครูซของเรานะคะมีเหาอยู่บนหัวนะคะสิบตัวนะคะ สักครู่เดี๋ยวฉันมานะฝากดูด้วยนะแขก วี ไอ พีมาฉันปวดท้องเบา
ไปไหนอะ ฉันเปิดท้องหนัก
ทำไมต้องมากกว่าฉันให้ฉันไปก่อน
เดี๋ยวสิไปด้วยกันสิ
ครับ เร็ว
พี่ไม้มีใครจำเราได้ไหม
ทำไมจำไม่ได้ล่ะบอกให้ใส่หมวกไหมพรมคลุมหน้า
เออเด็กก๊อฟไม่สวยอ่ะ
แล้วมาปฏิบัติงานอย่างนี้แต่งหน้าแต่งตาทำไมเนี่ยฮะ
เอ้าทำไมอ่ะก็ของมันชอบนี่ พี่ไม้อย่าพูดอย่างนี้นะเราเป็นพี่น้องกันนะ
ก๊อฟ
ฮะ
ตามแผนอุปกรณ์มาดูเลย ยังไงยังไงวันนี้เราต้องปิดชีพมันให้ได้นะ
เรียบร้อย
ที่ใส่ผ้าไว้ถ้ามันมาก็โปะปากเลยรู้ไหม อย่าใส่กระเป๋า
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกระเป๋าสลบ ไอ้กระเป๋าสลบอะไรหรอกไอ้ข้างๆกระเป๋าอะ มันทำให้บ้านเราต้องพังพินาศเราต้องฆ่ามัน
ยังไงก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะพี่เขาก็มีชีวิตเหมือนกันมีพ่อมีแม่เหมือนกันนะ เฮ้ย
นี่คือระเบิด
เอา
สิ่งที่จะสังหารมัน ขั้นแรกเอายาสลบมา เดี๋ยวเตรียมโป๊ะพนักงาน ไม่งั้นเดี๋ยวข่าวมันรั่ว
ได้พี่งั้นแอบไว้ก่อนเลย
อืม ฮะ
เดี๋ยวถ้ามันมาไง
แอบมาแล้วเราปลอมตัวแล้วเป็น อยู่โรงหนังแล้วไม่ต้องกลัวแล้ว
เขาจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้ รอรอออกมาก็โป๊ะยาเลย
งั้นจัดการวางระเบิดเลย
วางเลยเหรอ เอาวางเขา
เอาเลยพี่
เร็วนะเดี๋ยวคนเห็นเอาก็เก้าอี้เก้าอี้ตัวนี้เนอะ
ใจเย็นพี่เฉยๆ
โอ้ ไปเล่น ไปเล่นหลังหนังไป จะปีนทำไมเนี่ย
ให้มันหวาดเสียว
หวาดเสียวไอ้ ระวังล้มไอ้นี่จะทิ่มตาเอา โอ้ยอย่าไปปีนทำไม
ถ้าอย่างนี้ง่ายไหมเนี่ย
ง่าย และที่สอนไม่เคยจำเลย โอ้ เล็งที่ตรงไหม
ไม่จะมาเล็งขึ้นมาเล็งก็หมดเรื่องมันไม่มีใคร
อื้อหือ
พี่ตบมือเรื่องอะไร ผมมีมีดนะเนี่ย
โอ้ยกรีดพี่ในทีเดียว
หลังจากนั้น
ก็พาพี่ไปโรงพยาบาลเนี่ยบ้า เร็ว โดนมือจนได้ เอาเถอะ
มือใครอ่ะ
เออลืมไป
เอาเปิดมา โอ้ย เฮ้ยพี่มันใกล้มาแล้ว
ใจเย็น ระเบิดนี่นะ เดี๋ยวเราตัดสายรีโมทออก มันจะทำงานโดยอัตโนมัติ
นี่มันรุ่นไหนอะพี่ระเบิดอ้าว
อันนี้ส่งมาจากรัสเซีย เขาเรียกว่าไดนาไมต์เอเพลยุสพอร์
ไดนาไมต์
อ่า
อะไรนะ
เอสเพล
พิสพอ
อิสเพล นั่นแหละ
ฟังเลยพี่
นี่นะ พอมันมานั่งโต๊ะปั๊บนี่นะ สวิตช์จะทำงานทันทีเลย และพอ มันลุกออกจากเก้าอี้แล้วก็ ภายในสามวินาที ระเบิดจะทำงาน
ไม่ต้องกดเลยนะ
อืม เอ็งเตรียมประตูนั่งทางนะ
ลองดูดิ เออ
เฮ้ย อย่าลุกเลยอย่าลุก
อะไร
โอ้ยอะไรพี่ พี่บอกว่า เอ็งไปนั่งทำไมน่ะ
เอ้าก็ฉันลองดู
โอ้โหมันไม่น่าลองเลยตอนนี้ระเบิดมันทำงานแล้วนะ
พี่ว่าอะไรนะ
นี่ถ้าเอ็งลุกออกจากเก้าอี้นะภายในสามวิระเบิดมันจะตูมทันทีเลย
ระเบิด พี่
ใจเย็นน้อง ฟังพี่ดีนะ
จะไม่อยากตาย
ต้องมีสติ
จะไม่อยากตาย
ฟังพี่
พี่
ฟังพี่
พี่ไม่อยากตายอ่ะ พี่ไม่อยากตาย
พี่สัญญากันเอง ใจเย็น
พี่จะไม่อยากตายช่วยด้วย
จำไว้เลยนะอย่าลุกออกจากเก้าอี้ แล้วพี่สัญญา ฟังพี่ดีๆนะ พี่จะเอาท่อนบนนี้กลับ
แล้วท่อนล่าง
ต้องปล่อยแล้วล่ะ
ไม่
ขึ้นอยู่เองตัดสินใจใจพี่เอาท่อนไหนกลับ เอาท่อนนี้กลับไหมท่อนนี้ต้องสละ
เอาหมดเลย ฉันไม่อยากตายพี่ยังไงพี่ต้องช่วยฉัน
อย่าลุก นั่งอยู่เฉยแผนก็สำเร็จแล้ว
พี่แต่ฉันยังไม่อยากตายอ่ะ
เฮ้ยเดินไปแล้วเว้ย
ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้ววะ แค่มาดูหนังเนี่ย พกมาทำไมวะปืน
ปืนครับ พกมากลัวท่านมีอันตราย
ทีหลังก็ใส่เสื้อทับเข้าไปหน่อยเอ็งไปฝึกยิงปืนมาวะวะ
ใช่ครับ
ปืนสั้นยิงไงวะ ปืนยาว เอ็ม สิบหก ปืนคก
ครก
เขายิงปืนได้หลายกระบอกครับ
หลายกระบอกครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมบาซูก้า
บาสุก้าบาสุก้าบาสุก้า
มันฮาเฉพาะวงในนะครับ แต่ไม่รู้ว่าวงนอกมันจะเป็นยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมมั่นใจว่าคนข้างในนี่ฮากันระเบิดระเบ้อ ครับผม
แต่ผมมั่นใจแล้วว่าวันเม็ดนี้ฮากันทั้งเมือง
ทีหลังจะเล่นกับพี่ก็ต้องบอกพี่ก่อน ถ้าจบอย่างนี้แล้วก็เรียกกันเป็นเพื่อนก็ได้ หน้าเหมือนปี๊บน้ำมันก๊าซเลยนะ
โอ้ เสียบอกว่าหน้าเขามา
เหมือนปี๊บน้ำมันก๊าซครับ
โอ้ผมมองมีสองปี๊บนะครับ
อันนี้ปี๊บหน่อไม้ครับ
เหรอ
นี่ปี๊บมันก๊าซเฮ้ย
เออขอดู บัตรตัวหลังนะครับ
ครับผมสองที่นั่งครับ
ฉันจะตาย
เอาแล้วทำไมเขาไม่ทำงานล่ะครับเขาไปนั่งดูหนังทำไมครับ
เอออย่าลุกก็คือตอนนี้กำลังรอคนเข้าแล้วครับผม
ครับ
เออ คุณครับคือธรรมดาตรงนี้เราจะเมื่อสักครู่นี้มีคนมาแย่งที่นั่งนะครับ
เอาผมจองไปแล้วนะครับผมโทรมาสั่ง
ผมเห็นเสียมาผมบอกคนบอกน้องชายผมให้นั่งเฝ้าเอาไว้ครับ
นี่ผมโทรมาจองอ๋อนี่นั่งเฝ้าให้ผมเลยครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมผมนับหนึ่งถึงสองนะฮะ
ทำไมฮะ
ถึงสามไม่ได้สามบึ้มนะครับผม
บึ้มคืออะไร
บึ้มนี่คือคือข้างนอกจะจะให้คนดูเข้ามาจองที่นั่งกันนะครับผม
นึกว่าระเบิด
โอ้ไม่มีระเบิดแล้วครับบ้า
รู้ได้ไงวะ
ผมเดาครับ
เชิญเชิญเชิญเสียครับผม
เสียเสียเสียตรงนี้เลย
เอ ผมว่าผมนั่งตัวนี้ก็ได้มั้ง
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เสียเสียตัวนี้ดีกว่า
แยกที่ไม่ได้ครับผมต้องต้องนั่งที่นี้ครับ
ไม่เป็นไรเขานั่งแล้วกันเขานั่งไปเลย
อะไร
จะลุกแล้วเนี่ยจะเข้าห้องน้ำด้วย
เด็กเก็บตั๋วครับผม
เออจะเข้าห้องน้ำด้วยจะกลับด้วย
นี่เขาเขาอุตส่าห์
หมดรอบแล้ว
ขยับที่
ไม่เป็นไรนั่งด้วยกันก็ได้เดี๋ยวนั่งเนี่ยนั่งข้างๆกันเนี่ย
แหมนั่งดีดีกว่านะ
นั่งข้างกันเนี่ย
ผมว่านั่งนี่เดี๋ยวครับผมคุณครับ
นั่งนี่
แม่แม่
แม่ถ้าคุณนั่งนู่นแล้วก็ นั่งนี่
ยังไม่ฉายเฮ้ย หนังยังไม่ฉาย โอ้ยเว้ย
เดี๋ยวนะ
ผม
นั่งครับ
นั่งไงฮะ
นับเลยนะ
หนึ่งสองสามสองสอง ทำไมคุณไม่นั่งล่ะครับผม
ไปแย่งกันนั่งทำไมมีที่ก็เยอะแยะทำไมนั่งตรงนี้ล่ะครับ
ก็ แม่ผมบอกเลยนะเดี๋ยวคนจะมาแย่งนะคุณ
เสียเสียผมว่าเสียนั่งเลยดีกว่านะ
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียนั่งนี่ก็ได้
ไม่ได้แล้วครับผมจะไปไปดูโต๊ะอื่นนะครับผม
พี่ไปเคลียร์เดี๋ยวจัดการเองพี่ไปเคลียร์หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ครับ
ระเบิดนั่นแหละ ระเบิดนั่นแหละ
พี่
ฮะ เฮ้ย ฉันมาทำอะไรให้แกวะ
ในเมื่อรู้ก็ดีแล้ว
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
แกจะฆ่าฉันทำไมวะ
ต้องฆ่าเนี่ยเพราะแกทำบ้านฉันพังพินาศหมด
เอ็งเห็นฉันเป็น ไหลทะลักเงิน ฉันไปทำบ้านแกพังตรงไหนตอนไหนวะ
แกจุดบั้งไฟแล้วบั้งไฟแกมาลงที่กลางบ้านฉัน แกจะรับผิดชอบ มันมาจากบ้านแก
ฉันเปิดบริษัทบั้งไฟสตูดิโอบั้งไฟฟิล์มไม่ไม่ได้ทำบั้งไฟจุด
นั่น นั่นไง นั่นแหละบั้งไฟมาลงที่บ้านฉันแกรับผิดชอบ
โอ้ยสรุปแล้วตาย ตายแน่ๆ
แกทำให้พ่อฉันตายรู้ไหม
ฉันเป็นคนดีเว้ยฉันไม่เคยทำแบบนั้น
พ่อฉันนอนป่วยเป็นโรคมะเร็ง พ่อฉันตายเพราะแก
มะเร็ง
เออ
ตายได้ไง
บั้งไฟลงบ้าน พ่อฉันอยู่ที่โรงพยาบาลพอรู้ข่าวมะเร็งกำเริบเลยตาย แกต้องรับผิดชอบพ่อฉัน ถ้าแล้วฉันจะเอาระเบิดวางฆ่าแก
ฉันว่าเองเข้าใจผิดแล้วฉันไม่เคยทำแบบนั้นไม่เคยจุดบั้งไฟด้วย
นี่ระเบิดกันกำลังจะตายเนี่ย
ซีโฟไม่ใช่โซฟา ฉันว่าเองต้องไปตามหาใครสักคนหนึ่งมาช่วยมันอะไรอย่างเงี้ยเองเลิกคิดที่จะฆ่าฉันได้แล้วเองเข้าใจผิดแล้ว
ใช่ เข้าใจผิดแล้ว
อืม
เหรอ
เออ
เอางี้เว้ยตัดฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเขาเอง
ครับ
เห็นไหมการมีน้ำใจของฉันฉันจะเป็นคนแบบนั้นได้ไง
อืม
ถ้ามันระเบิดตู้มมาเฮียก็ตายด้วยผมก็ตายด้วย
ครับ
ฉะนั้นผมเป็นคนดี คุณไปตามหา ที่จ่าเริงนะจากจ่าเริงไหม
จ่าเริง
อ่า
เอามาทำไมจ่าเริง
ร้านอาหารป่า
ไปเกี่ยวอะไรกับระเบิดนี่เนาะ
ก่อนที่เขาจะมาเปิดร้านอาหารเนี่ยเขาเคยกู้ระเบิดมาก่อน
อ๋อเหรอ
ไปตามจ่าเริงมาเอง
จ่าเริงเคยกู้ระเบิดใช่ไหม
อืม ถูกต้อง
ดอกแพงไหม
ร้อยยี่
ผมจะตายไหมพี่อย่าทิ้งผมนะ
ไม่ต้องห่วง ไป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 รีบบอกรีบมาเลยนะ
ครับ
รีบมาวันนี้เลย
พี่ฝากเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการเอง
พี่ถ้ามันตูมตามไงก็
พี่ตายด้วย
ไม่ผมอยากจะเอาเก็บมาสักส่วนนึงส่วนไหนก็ได้
อ้าวดูมันพูดดิ
ไปพาเข้าไป
ครับ พี่มีวิธีไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูก่อน โอ้ย
ผมจะตายไหมพี่
มันตั้งไว้กี่วิ
สามวิพี่ พี่ทำอะไรอ่ะ
มีทางเดียว ผูกคอตายซะ
พี่เอาไปทาทำไมอ่ะ
กิน มูนี่ชอบอ่ะ จะชอบเล่นให้อีกทีก็ได้ พอแล้วนะ พาไปหาคนที่เชี่ยวชาญ
ใครอ่ะ
เอาบอกไว้นะ
อือฮึ
เดี๋ยวไปด้วยกันทั้งเบาะเลย
เอา
เชื่อพี่ เชื่อพี่เลย ไปลงมาทั้งหมดเลย ลงมาเลยลงมาเลยอ่าค่อยๆไป ค่อยๆไปดีไหมพี่อยู่กับน้อง ไป
ไปพี่
ไปเลย
ศูนย์ปฏิบัติการกู้ระเบิด
เฮ้ย
มือหนึ่ง เดี๋ยวเราทำการกู้ระเบิดให้ดู
ดู นี่เขา
นี่เป็นครั้งที่สาม
ที่นี่เหรอ
ไม่ต้องห่วง
เราจะตัดสีแดงนะคะนับพร้อมๆกันค่ะ
หวาน
หนึ่งสองสามค่ะ
เห็นไหมฝีมือไหม
ฝีมือบ้าอะไรมันก็ระเบิดเนี่ย
ฮะ
มันระเบิดอยู่เนี่ย
อันนี้เป็นระเบิดหลอกๆค่ะ
นี่น้องโดนวางระเบิดมาเนี่ย
อ้าว
ช่วยหน่อยดิ
อ๋อ
ช่วยกู้ให้หน่อย
รุ่นอะไรพี่รุ่นนี้รุ่นอะไรอ่ะ
น้ำมันจะเป็น ซี โฟร์ นะ
กินน้ำมันไหมพี่
แล้วแต่มันเครื่องสามพัน ไม่ใช่รถเครื่องสามพันเทอร์โบ
เอ๊ะ โหถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้หนูไม่ถนัดเพราะหนูเป็นนักเรียนนะพี่ต้องพบอาจารย์หนูดีกว่า
อ้าวแล้วใครอ่ะ
ต้องต้องคุยกับอาจารย์ดีกว่าอาจารย์นี่เป็นมือหนึ่งแห่งประเทศไทยพี่
เอ้า เรียกอาจารย์เรียกอาจารย์มาเลย
อาจารย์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  อาจารย์
คุณผู้ชมครับ มือหนึ่งแห่งประเทศไทยครับ เรื่องการกู้ระเบิดต้องเขาคนนี้ครับ นี่ ชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ ดูสภาพซะก่อนมั่นใจได้ว่าเป็นมือกู้ระเบิดอันดับหนึ่ง
อาจารย์เป็นมือหนึ่งแห่งประเทศไทย
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
มีอะไรอ่ะ
อันนี้เชี่ยวชาญกู้ระเบิดเหรอครับ
ค่ะ ต้องบอกได้เลยว่าเป็นมือหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะ ก็มีอาจารย์เนี่ยเขาเป็นศาสตราจารย์แล้วด้วยคือดีพี่เขาโดนวางระเบิดมาค่ะ
มือหนึ่งเหรอ
มือหนึ่ง
มือหนึ่งจริงๆด้วย
มี
มือสองเลย
มีธุระอะไรครับผม
โดนวางระเบิดมาครับ
ใต้เบาะอาจารย์
ใต้เบาะครับ
ช่วยผมด้วยพี่ไม้
เครื่องสามพัน
ไม่แล้วคนละคน
มาข้างล่างมาข้างล่างเลย
ระเบิดถูกวางไว้ที่เบาะครับลุกเมื่อไหร่เป็นบึ้ม ต้องมีการขนย้ายมากู้กันข้างล่าง <laughs> ดูจากลักษณะการเดินของอาจารย์แล้วไม่น่ารอดนะครับผมว่า
อันนี้นี่ อันนี้
แม่แกพลิ้วจริงๆครับอาจารย์ของเรา
จะไปไหนเนาะ
แล้วจะผลักทำไมแล้ว
มาดิ
ครับ ครับผม เฮ้ย
ช่วงนี้เป็นช่วงโชว์ลีลาของอาจารย์ครับ แม่แกไม่ห่วงชีวิตเลยเห็นไหมครับแกห่วงงานกู้ระเบิดของแกจริง
ก่อนเลย
อาจารย์ไม่ธรรมดา
อาจารย์ครับลุกขึ้นครับอาจารย์ อาจารย์ลุกขึ้นนะครับอาจารย์
อาจารย์หนูช่วยอะไรไหมคะอาจารย์
จำเมื่อยเดี๋ยว
อาจารย์ลุกขึ้นนะครับ
อาจารย์อยากอาจารย์อยากเล่น
ช่วยหน่อยอาจารย์
เดี๋ยวผมดูระเบิดกันนะครับ
ไปฝั่งนู้นอาจารย์ อาจารย์ฝั่งนี้ไหม
โอ้ย เดี๋ยวดูกันแหละ โอ้
นี่ครีมปากตุ๊กแก
ตรงมาเชียว
ๆนั่นคุณโหน่งแกระแวงครับเพนก่อนเลย
นั่งก่อน
ตุงมาเลย
ไม่มีอะไร ไม่มี
เป๋าตุงเลย
มานี่มาแล้วเดี๋ยวระเบิดมานั่งกันนี่
รู้
ไม่มีเฮ้ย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 กลับมานั่งนี่
พอเรียกหน่วยชาร์จปั๊บแม่ทำงานเร็วฉับไวจริงๆครับชุดดำของเรา
ไวจริง
ๆนงดื้อ
นั่งเลยนั่งเลย นั่งเลย
อุ้ยมันพูดด้วยล็อกไว้เฉย
อืม
อาจารย์เอาอะไรเอาอะไรอีกไหมอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์เคลียร์ตัวเองก่อนลูก นี่ถ้ามีอะไรนะอาจารย์อ่ะไปไหนไม่รอดเลยเนี่ย
อาจารย์เริ่มระแวงเหมือนกันครับ
ๆโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เดี๋ยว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  อะไรเนี่ยโอ้ยอย่างนี้ได้จับอีกเหรอเนี่ย
นั่งนั่ง
อาจารย์เอาอะไรแม่อาจารย์
นั่งนี่นะ
อาจารย์เอาอะไรแม่อาจารย์
ฮะ
เอ้ยจะจุดเอ้ยจะบ้า เอ้ยไปลองจุดไกลๆเอ้ยจับเอ้ยอะไรวะเอ้ย
พอทำท่าว่าจะจุดทีมงานข้างหลังฉากครับจุดประทัดทันทีตอนนี้คุณโหน่งนึกว่าจุดอยู่ใต้กางเกงแกครับกลัวร้องลั่นไปเลยแต่ไม่เท่าไหร่ครับดูอาจารย์เท่งซะก่อนแม่ speed สี่คูณร้อยของแกนี่สุดยอดจริงๆครับ แม่แล้วดูทีมงานสิครับสะใจมากกับการแกล้งคุณโหน่งสำเร็จครั้งนี้
จะจุดจริงเลยเนี่ย
ต้องดูอาจารย์พลิ้วของเราครับ เห็นว่าปลอดภัยแล้วกลับบ้านดีกว่า
ไม่มีแล้ว
นี่มั่นใจไม่กลับทางเดิมด้วยครับ ว้ายโดนตับนี้เข้าไปเป็นไงอาจารย์เท่งกินประทัดอิ่มไหมล่ะคืนนี้
ท่านเข้าไปทำไมตรงนั้น
แม่กำลังยิ้มกิน
เอาปรบมือแล้
เหนื่อยนะ
ว โดนดิ ไม่รู้จักเหยียบเลยแม่มาลงเลยตรงนี้ได้ไงเพราะปกติเราก็ต้องแบบ
ตาเป๋แม่ จริงๆ
จุดหล่ออยู่ข้างใน
ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
นะอ่าก็เลยกลายเป็นจุดจริงไปเลยทีเดียว
อ่ะ